เมื่อเกิดสถานการณ์แบบนี้นะครับ ลูกบิดล็อกเราไม่สามารถออกไปได้ และเมื่อเราปลดล็อกแล้ว ลูกบิดก็ไม่สามารถไขหรือว่าดันออกไปได้นะครับ ลูกบิดล็อกแบบนี้เราจะแก้ปัญหาได้อย่างไร ถ้าเราอยู่บ้านคนเดียวนะครับ และในการแก้ปัญหาแบบง่ายๆ เราแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ด้วยวิธีนี้เลยครับ ลูกบิดล็อก ออกไม่ได้เห็นไหมครับ เราแก้ได้ครับ เดี๋ยวตามมาดูกันเลยครับ สวัสดีครับทุกท่าน และ เอฟ ที ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ วันนี้ผมจะพามาแก้ปัญหา ลูกบิดล็อกจากด้านใน เราไม่สามารถบิดออกไปได้นะครับ เห็นไหมครับ เมื่อเรากดล็อกก็บิดออกไม่ได้ แต่เมื่อเราคลายล็อก ลูกบิดก็หวาน ไม่สามารถเปิดประตูออกไปได้ ถ้าเราอยู่บ้านคนเดียวนะครับ อาจจะเกิดปัญหานี้ได้ แต่วันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel มีวิธีแนะนำในการนำลูกบิดออกแบบง่ายๆนะครับ และเราแก้ปัญหาได้แบบง่ายๆ เราอยู่บ้านคนเดียวเราก็ทำได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายนะครับ แก้ปัญหาลูกบิดล็อกด้านในนะครับ เราไม่สามารถเปิดประตูออกไปได้ เราจะทำแบบนี้กันเลยครับ การแก้ปัญหาลูกบิดล็อกด้านในนะครับ โดยเราจะมาใช้อุปกรณ์ใกล้ตัวของเราครับ คือมีด เรามีแน่นอนครับ ของใกล้ตัวเรานะครับ ซึ่งเป็นมีดปลายแหลมนะครับ หรือมีดพกก็ใช้ได้นะครับ กรรไกรก็ใช้ได้ครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ คุณผู้หญิงมีแน่นอนครับ คือกิ๊บหนีบผมนั่นเองครับ ใช้อย่างไรนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการแก้ปัญหา ลูกบิดล็อกด้านใน เวลาเราอยู่บ้านคนเดียวนะครับ ไม่มีใครมาเปิดประตูให้เราได้แน่นอน เราจะต้องทำแบบนี้กันเลยครับ เพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ทุกท่านเห็นรูตรงนี้ไหมครับ เป็นรูสำหรับล็อกลูกบิดตัวนี้นะครับ ไม่ให้ลูกบิดหลุดออกมานั่นเองครับ โดยเราจะมาใช้สองตัวนี้เลยครับ เราจะใช้ตัวไหนก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกรรไกรปลายแหลม หรือกิ๊บตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ กิ๊บตรงนี้นะครับ ก็สามารถแหย่เข้าไปได้นะครับ แต่วันนี้นะครับผมจะให้ง่ายขึ้น โดยการใช้กรรไกรปลายแหลม แหย่เข้าไปตรงรูตรงนี้นะครับ เดี๋ยวดูกันว่าลูกบิดจะออกหรือเปล่านะครับ แหย่เข้าไปตรงนี้เลยครับ เห็นไหมครับ กรรไกรปลายแหลมเข้าไปได้แบบง่ายๆ เดี๋ยวดูนะครับ ผมจะถอดลูกบิดออกมา เห็นไหมครับ ออกมาได้แบบง่ายๆจากกรรไกรปลายแหลมอันเดียวนะครับและหลังจากนี้นะครับเราจะมาถอดตัวนี้ออกเลยครับเห็นไหมครับตัวนี้จะถอดออกง่าย เมื่อเราถอดตัวลูกบิดออกมาแล้วนะครับเราจะมาถอดฝาออกเลยครับแต่ว่าลูกบิดแต่ละรุ่นไม่เหมือนกันนะครับและฝาครอบตัวนี้ก็ไม่เหมือนกันแล้วแต่รุ่นครับเราจะมาถอดฝาออกเลยครับฝารุ่นนี้นะครับจะมีที่แย่เห็นไหมครับเป็นรูอยู่ตรงนี้นะครับเราจะใช้กรรไกรแย่เข้าไปและงัดออกมาแบบง่ายๆเลยครับเดี๋ยวดูนะครับ เห็นไหมครับออกมาแล้วครับแบบง่ายๆและเราก็เจอน็อตเห็นไหมครับหรือว่าสกรูที่อยู่ด้านในสองตัวนะครับอยู่ตรงนี้ตัวนึงครับแล้วก็ด้านล่างอีกหนึ่งตัวนะครับเดี๋ยวเราจะใช้มีดนะครับของใกล้ตัวเราเหมือนกันครับในการถอดสกรูหรือว่าน็อตออกครับ ในการถอดน็อตออกนะครับเราจะมาใช้เป็น มีดปลายแหลมเลยครับมีดปลายแหลมก็มีประโยชน์นะครับของใกล้ตัวเราช่วยเราได้หมดเลยครับเราจะใช้มีดปลายแหลมมาถอดน็อตตรงนี้ออกเลยครับเดี๋ยวดูนะครับว่าจะออกจริงหรือเปล่านะครับ เห็นไหมครับ ขยับแล้วครับเราค่อยๆขันออกมาทีละหน่อยนะครับ เอาออกทีละตัวก็ได้ครับ เห็นไหมครับจะออกง่าย แล้วเราก็ใช้นิ้วหมุนก็ได้ครับ ออกมาได้หน่อยก็จะหมุนออกแล้วครับ นี่ครับออกมาแล้วนะครับหนึ่งตัวสำหรับน็อตเดี๋ยวเรามาถอดตัวด้านล่างกันครับ เห็นไหมครับหมุนออกได้แบบง่ายดาย การแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับเราใช้ของใกล้ตัวเราได้เลยครับ และคลิปนี้ทุกท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับและคลิปนี้ผมหวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์นะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับลูกบิดล็อกเราออกจากบ้านไม่ได้นะครับหรือว่าเราออกจากห้องต่างๆภายในบ้านเราไม่ได้นะครับเราใช้วิธีนี้ได้เลยครับใช้ของใกล้ตัวแล้วนะครับทำแบบนี้และเราจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้แบบง่ายๆเลยครับ เห็นไหมครับออกมาได้แบบง่ายดายแล้วเราก็ใช้ นิ้วนะครับค่อยๆหมุนออกมาครับ เห็นไหมครับ ตัวล็อกก็ออกมาแล้วครับ แล้วเราจะเห็นด้านในเห็นไหมครับ ทีนี้นะครับ เราจะถอดออกแบบง่ายๆเลยครับ เมื่อเสร็จแล้วลูกบิดตัวนี้นะครับ เราสามารถดันออกไปด้านนอกได้แล้วครับ และเราก็แก้ปัญหาได้แบบง่ายๆ เห็นไหมครับ ลูกบิดก็หลุดออกไปได้แล้วครับ และเราจะออกจากห้องได้อย่างไร เมื่อตัวนี้ยังล็อกอยู่นะครับ เราจะมาใช้ตัวช่วยเป็นตัวนี้เลยครับ เห็นไหมครับ เราค่อยๆเขี่ยตัวล็อกออกมาครับ เห็นไหมครับ เราก็เปิดประตูได้แบบง่ายๆ เห็นไหมครับ และเราก็นำลูกบิดมาเปลี่ยนใหม่เลยครับ แล้วเราก็เปลี่ยนลูกบิดอันใหม่มาใช้เลยครับ เวลาเราอยู่บ้านคนเดียวนะครับ วิธีนี้นะครับช่วยเราได้แน่นอนถ้าเรารู้นะครับ และการแก้ปัญหาแบบนี้นะครับ ไม่มีใครช่วยเราได้ ถ้าเราอยู่บ้านคนเดียวนะครับ แต่ถ้าเรารู้วิธีนะครับ วิธีนี้ช่วยได้แน่นอนครับ และคลิปนี้นะครับ ก็จบเพียงนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ จากวิถีไทย p.channel ครับผม แล้วเราก็เปลี่ยนลูกบิดอันใหม่มาใช้ เราจะได้ไม่เกิดปัญหา ลูกบิดล็อกด้านในอีกต่อไปเลยครับ